ยำมะนาวกุ้งสดค่ะ มากินด้วยกันนะคะโอ้โหทุกคนดูสิโหเป็นแบบเมนูเทพเวอร์วันนี้ ดู อื้อหือมะนาวคือเป็นต่อนเลยค่ะ อื้อหือ อื้อหือผักกาดแก้วนี่คือแบบมาสดๆเลย อื้อหือเปรี้ยวลืมมาก นี่น้ำจิ้มสำรอง กุ้งนะคะ เป็นกุ้งสดกับยำมะนาว แล้วนี่เราก็จะแบบเป็นแก้วค็อกเทลนะคะ ไหนลองหน่อย ใส่เลย คือน้องสีดีมาก แล้วก็ถ้าตรงนี้นะคะ เราก็ใส่แบบน้ำยำมะนาว เราเริ่มจากอันนี้ก่อน อืม อื้อหือ เข้ามาก แครอท หวานอะ เข้าอะ อื้อหือ เนื้อกุ้งเริ่มมีความแบบ fresh คือมันมัน fresh ใช่ไหม แล้วมันโดนน้ำยำเข้าไปคือมันมีความกลืน อือหือ นี่ เราจะกินแบบกับผักเยอะๆ เพื่อความแซ่บ มันจะได้แบบจึ้ง อีกหน่อยก็เปิดร้านได้เลย